สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรกรพิชนัง รหัสนักศึกษา 6115501003 พละศึกษาชั้นปีที่ 2 หมู่ที่ 1 ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอแบบทดสอบความอ่อนตัวนะครับ วัตถุประสงค์ก็จะเพื่อวัดความอ่อนตัวของร่างกายของแต่ละบุคคลครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีเสื่อหรือเบาะที่มีพื้นผิวที่นิ่มครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ ก็ โดยเราจะให้ผู้ทดสอบนะครับทำการนอนหงายนะครับลำตัวตรงนะครับผม ต่อไปก็จะทำการยกขาขึ้นทีละ 15 องศานะครับ จนขาตั้งฉากถึง 90 องศานะครับ โดยการยกขาแต่ละครั้งนะครับ จะให้เราค้างไว้ที่องศานั้นๆเป็นเวลา 4 วินาทีนะครับ ถึงจะเพิ่มขึ้นไปทีละ 15 องศานะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันเลยครับ ก็อันนี้ก็เป็น 15 องศาครับ ก็นับ 1 2 3 4 ต่อไปก็ 30 นะครับ 1 2 3 4 ต่อไปก็ 45 ครับ 1 2 3 4 ต่อไปก็ 60 นะครับ 1 2 3 4 ต่อไปก็ 75 ครับ 1 2 3 4 ต่อไปก็ 90 องศานะครับ 1 2 3 4 เมื่อทำการเสร็จแล้วก็ให้ผู้ทดสอบเอาขาลงได้เลยครับ ก็ระหว่างที่เราทำการยกขานะครับ บริเวณช่วงลำตัวต้องไม่ยกขึ้นหรืองอตัวขึ้นนะครับ ให้หลังชิดเบาะไว้ตลอดนะครับ ก็แบบทดสอบและเกณฑ์อันนี้ก็จะเป็นของ อาจารย์ชนชัยอนามนาถครับ นักวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ขอบคุณครับ